สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อครัวตัว อนะครับ เมนูนี้ที่คิดถึงนะครับ วันนี้ได้เมนูอะไรมาฝากวันนี้ครับ วัตถุดิบของเราครับ ได้กุ้งมาครับท่านผู้ชมครับ ได้กุ้งมาครับ นี่ครับ น้ำตาลเคี่ยวครับ ใช้ปริมาณน้ำตาลกับน้ำปลาเท่าๆ กันแล้วก็เคี่ยวนะครับ หอมแดงครับท่านผู้ชมครับ พริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกแดงจินดาครับท่านผู้ชมครับ มะนาวครับ น้ำเยอะๆ เปลือกบางๆ ครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ อ่อนๆ นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่มความสดชื่นด้วยสะระแหน่ครับท่านผู้ชม แน่นอนครับ เมนูของเราวันนี้ก็คือ ยำตะไคร้กุ้งสดครับ ไปดูวิธีทำกันครับท่านผู้ชมครับ มาจัดการกุ้งของเราก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เด็ดหัวออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ กุ้งตัวงอจะสดนะครับ ดูครับ ตัวงอกับตัวตรงครับ ตัวงอนี้จะสดครับ เพราะว่าเขาจะโดนน็อกน้ำแข็งมานะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แกะเปลือกออกนะครับท่านผู้ชม แกะเปลือกออกแล้วเราก็จะเอามีดผ่าตรงข้างหลังเขาออก เอาไส้เส้นดำๆ ที่ข้างหลังเขาออกนะครับท่านผู้ชม เราแกะแบบนี้แล้วเราก็ไปคลุกด้วยเกลือนะครับท่านผู้ชม ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็คลุกด้วยแป้งมันอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เพื่อกำจัดความคาว น้ำคาวของเขาออก คลุกแป้งมัน แล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หรือบางท่านก็อาจจะแช่น้ำโซดาก็ได้นะครับ หลักๆ คือถ้ากุ้งสดเขาก็จะไม่คาว กุ้งสดแล้วเรานำทำความสะอาดแล้วไปล้างด้วยคลุกด้วยเกลือ แล้วก็นำไปล้าง แล้วก็มาคลุกด้วยแป้งมันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชม เราไปล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาคลุกด้วยแป้งมันอีกรอบหนึ่งนะครับ แป้งมันนี่แหละครับจะไปดูดซึม ไปซึมซับเอาความคาวของเขาออกนะครับ เนี่ยครับ คลุกเคล้าเบาๆ นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปล้างเนี่ยครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วเราก็เอาไส้ตรงข้างหลังเขาออกนะครับท่านผู้ชม บางท่านก็อาจจะเอาไปแช่โซดาก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วแต่นะครับ นี่คือเทคนิคของการทำกุ้งไม่ให้คาว แต่วันนี้เราก็เอาไปลวกก่อน เพราะฉะนั้นก็จะไม่คาวอยู่แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เนื้อกุ้งเวลาโดนแป้งมันเขาก็จะนุ่มเด้งขึ้นมา ไปดูขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะไปเตรียมตะไคร้กันครับ เลือกตะไคร้ตรงที่อ่อนๆ นะครับท่านผู้ชม เอาตรงอ่อนๆ และตรงใบเราไม่เอานะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ หั่นบางๆ นะครับท่านผู้ชม หั่นบางๆ นะครับ ยำตะไคร้กุ้งสด หรือกุ้งสดสมุนไพรก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วแต่จะ เรียกนะครับ ได้ตะไคร้นะครับท่านผู้ชม หั่นเอาเฉพาะส่วนอ่อนๆ ของเขานะครับ หั่นบางๆ นะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ ก็พระรองของเราครับ พระเอกของเราคือกุ้งนะครับ พระรองคือตะไคร้ครับ เวลาเคี้ยวเข้าไปเขาก็จะมีความมันๆ หอมๆ นะครับท่านผู้ชม ตะไคร้ของเราเอาอ่อนๆ นะครับท่านผู้ชม นี่ตรงเปลือก ตรงใบแข็งๆ เราก็ไม่เอานะครับ ได้ตะไคร้แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้เลยครับ หอมหัวแดง หรือถ้าไม่มีเราจะใช้เป็นหอมแขกก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เขาก็จะมีความกรอบความหอมนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ เพิ่มความเผ็ดจี๊ดจ๊าดด้วยพริกจินดาแดงนะครับท่านผู้ชม แล้วที่ขาดไม่ได้อีกก็คือพริกขี้หนู พริกขี้หนูเขาจะให้ความเผ็ดและความหอม แล้วก็สีสันสีเขียวสีแดง เราได้แบบนี้แล้ว มะนาวครับ เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดและความหอมเข้าไป เราจะไปลวกกุ้งนะครับ ในน้ำเดือด เราลวกพอสะดุ้งนะครับท่านผู้ชม ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ลวกประมาณ 1 นาทีนะครับ ลวกเสร็จแล้วเราเอามาน็อกน้ำเย็นทันที เพราะครัวตัว อใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยครับ หยุดความสุกของเขาไว้ เขาจะได้กรอบนะครับท่านผู้ชม มาดูน้ำราดน้ำต้มยำ เอ้ย น้ำยำของเราครับท่านผู้ชม น้ำตาลเคี่ยวครับ 3 ช้อนโต๊ะ ใช้ปริมาณน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ เขาจะได้หอมกับน้ำปลาปริมาณเท่าๆ กันนะครับท่านผู้ชม เคี่ยวจนได้เป็นแบบนี้นะครับ และที่สำคัญก็ใส่ตะไคร้เข้าไปครับท่านผู้ชม ใส่ตะไคร้เข้าไปนะครับ ใส่พริกขี้หนูสวนนะครับ พริกแดงจินดาของเราเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ใส่อะไรอีกครับ นี่เลยครับ แล้วก็หอมหัวแดงนะครับท่านผู้ชม นี่คือน้ำยำของเรานะครับท่านผู้ชม ทำกินง่ายๆ แต่อร่อยตามคอนเซปต์ช่องครับ บีบมะนาวครับท่านผู้ชม มะนาววันนี้ใช้ประมาณ 3 ลูกครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะพอสมควรก็เอาง่ายๆ ครับ เราใส่น้ำปลาเท่าไหร่ เราใส่มะนาวเท่านั้นครับท่านผู้ชม ให้มันเผ็ดนะครับ เปรี้ยวหวานนั่นเองนะครับ นี่เลยก็มีความกรอบนะครับ มีความนุ่มเด้งของเนื้อกุ้งสดของเราด้วยครับ บีบมะนาวลงไปครับท่านผู้ชม คือเราได้ความเปรี้ยวจากน้ำตาลเคี่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราเคี่ยวเนี่ยเราใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะครับ มะนาวเราก็ชอบเปรี้ยวเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำยำของเราก็เสร็จแล้วครับ ชิมดูครับท่านผู้ชม ใส่น้ำปลานิดหน่อยก็ได้ ใส่ผงปรุงรสนิดๆ ก็ได้ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เราก็จะนำไปราดบนกุ้งที่เราสะดุ้งมานะครับ พอสะดุ้งครับ เนื้อเขาจะเด้งๆ กรอบๆ นะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ นี่คือเมนูยำตะไคร้กุ้งสดครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัว อได้ทำคลิปต่อๆ ไป มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านอาหารที่เราทำครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ